สวัสดีครับ เพื่อนสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผม จะพาไปดู การ ยำกุ้งเต้นนะครับ ผม ไปดูการทำยำกุ้งเต้น ที่ร้านนะครับผม ร้านก็เป็นร้านของผมเองนะครับ ผมมาเปิดร้านอยู่ในตลาดนัดนะครับผม ตลาดนัดของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ หรือว่าเขาก็เรียกกันว่าตลาดนัดกกทนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ผมตามไปเลย ครับก่อนที่เราจะเข้าตลาดนะครับ เราก็ต้องสวมแมสก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง แล้วก็ เพื่อความปลอดภัยของคนอื่นๆด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังเดินมา ครับก็ถึงทางเข้าตลาดแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในตลาดแล้วนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือร้าน ของผมนะครับ เป็นร้านยำกุ้งเต้นเจ๊เล็กนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำนะครับผม ครับอันนี้คือบรรยากาศภายในตลาดนะครับผม ตอนนี้แม่ค้าทุกคนก็กำลังวุ่นวายกับการจัดเตรียม ร้านค้าของตัวเองนะครับ ครับ ผมก็เหมือนกันครับ ครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ของทางร้านนะครับ เราเน้นความสะอาดเป็นหลักนะครับผม ครับ ก็จะเป็นกล่องนะครับ เรายำกุ้งเสร็จแล้วเราก็จะใส่ในกล่องนะครับผม ครับ ผักของร้านเรานี่ก็หั่นสดทุกวันนะครับ
ผักอะสดแต่แม่ค้าไม่สด
เรา แม่ค้าก็สดอยู่ นี่ครับ คือเราจะหั่นผักมาจากบ้านก็ได้ครับ แต่ว่าไม่ว่างเราก็เลยต้องมาหั่นที่ตลาด ครับกว่าจะได้ขายเนี่ยก็ เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ต้องเตรียมโน่นเตรียมนี่หลายอย่าง ครับสำหรับ ข้าวคั่วพริกป่นนะครับร้านเราก็ คั่วเอง ครับผม นี่ข้าวคั่วเราคั่วเองนะครับพริกป่นเราก็ป่นเองครับผม ข้าวคั่วคั่วเอง นี่ครับ ทำเองหมดครับเหลือแต่ผักที่เราไม่ได้ปลูกเอง ครับ ตอนนี้มือหั่นก็หั่นลูกเดียวเลยนะครับ อันนี้อะไรต้นหอม ต้นหอม หอมเหมือนคนหั่นไหม
หอมจ้ะ
<laughs> ไว้ก่อนครับ